เอาแล้วสิครับคุณผู้ชมครับไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับว่ากรณีนี้จะทำให้วงการฟุตบอลเวียดนามช็อกหนักช็อกครั้งใหญ่ครับกับกรณีเตรียมเจอ AFC แบนปรับแพ้นะครับสำหรับสโมสรจากเวียดนามอย่างกงอันฮานอย ในเกมฟุตบอล AFC Champions League 2 นัดแรกนะครับที่เจอกับเทมปิเนสโรเวอร์ต้องบอกเล่ากันแบบนี้ว่าเกมดังกล่าวเนี่ยกงอันฮานอยจัดหนักสโมสรจากสิงคโปร์ไปถึง4-0นะ เรียกได้ว่าถล่มยับแบบสบายๆเลยนะครับกงอันฮานอยเป็นทีมที่คนไทยเราคุ้นเคยเจอกับทีมสโมสรจากไทยบ่อยไม่ว่าจะเป็นบุรีรัมย์ BG นะครับแล้วก็มีโค้ชอดีตกุนซือทีมชาติไทยอย่างมาโนโพกิ้งนะครับมีสตาร์ระดับจักรวาลอย่างเหงียนกวงไฮนะครับมีกองหน้าระดับพระการจักรวาลแตกนะครับอย่างเหงียนดินบัก แต่ว่าข่าวนี้มันช็อกตรงที่ว่า มันมีข้อมูลของผู้เล่นกงอันฮานอยที่ถูกส่งลงสนามเป็นตัวจริงทั้งสองคนก็คือสเตฟานเมิร์กกองกลางชาวออสเตรเลียแล้วก็ชิน่าอาเวสกองหน้าชาวบราซิเลียนสองคนเนี่ยมี การรับใบเหลืองครบ3ใบในรอบแบ่งกลุ่มซึ่งต้องถูกลงโทษแบน1นัดโดยอัตโนมัติตามกฎของ AFC แต่ว่าทั้งสองคนถูกส่งลงสนามนะครับก็เลยคาดกันว่า AFC จะมีการปรับแพ้นะครับแล้วก็อาจจะถึงแบนนะครับหากยืนยันความผิดนี้เนี่ยหมายความว่าผลการแข่งขันที่กงอันฮานอยเอาชนะเทมปิเนสโรเวอร์ 4-0 มันจะพลิกกลับตาลปัตรกลายเป็นเทมปิเนสโรเวอร์ เอาชนะ 3-0 ไปเลยนะครับเรื่องนี้เคยเกิดขึ้นนะไม่รู้ว่าสโมสรจากสิงคโปร์เนี่ย ได้รับอานิสงส์อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ขนาดนั้นนะครับปีที่แล้วใครจำกันได้นะครับสโมสรอย่าง Lion City Sailor เนี่ยเจอกับทีมจากญี่ปุ่นทีมจากญี่ปุ่นก็พลาดนะคราวนี้เป็นสโมสรจากเวียดนามซึ่งถือว่าเป็นบทเรียนครั้งใหญ่แต่กรณีนี้น่าสนใจครับเพราะว่าแฟนบอลเวียดนามกำลังช็อกกับข่าวนี้เป็นอย่างมากนะครับซึ่งผมเนี่ยเข้าไปอ่านคอมเมนต์เนี่ยก็รู้เลยว่าโอ้โห AFC กำลังโดนด่ายับนะครับแล้วก็สโมสรจากเวียดนามก็โดนประณามเช่นกันนะครับหัวข้อแรกนะครับก็คือการวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของสโมสรนะครับแฟนบอลเวียดนามบอกว่ายิงได้3ลูก แต่ โดนให้ปรับให้แพ้ไปแล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับอีกคอมเมนต์ก็บอกว่าสมาพันธ์ฟุตบอลเอเชียเนี่ย ทำงานมืออาชีพมากข้อมูลนักเตะที่ติดโทษแบนเนี่ยเขามีครบแล้วก็ฝ่ายเทคนิคของสโมสรกงอันฮานอยทำอะไรกันอยู่ ถ้าทำงานกันดีๆคงไม่พลาดแบบนี้นะ แล้วก็อีกคอมเมนต์บอกว่าโดนปรับแพ้ก็ไม่แปลกโค้ชสะเพร่านะครับก็หมายถึงมาโนโพกิ้งนักเตะตัวเองโดนใบเหลืองกี่ใบยังไม่รู้เลยสมควรโดนปรับแพ้แล้วนะครับอีกคอมเมนต์ก็บอกว่ามาเลเนี่ยเคยส่งนักเตะผิดกฎ7คนยังโดนลงโทษเบาๆเลยกงอันฮานอยก็ควรจะฟ้องศาลกีฬาโลกนะ เอาซินะครับหรืออีกคอมเมนต์ก็บอกว่าบอร์ดบริหารของสโมสรเวียดนามไม่รู้กฎจริงๆเหรอทั้งทีมงานสตาฟโค้ชแล้วก็โค้ชมาโนโพกิ้งทำงานกันยังไงเสียดายข้าวสุกจริงๆควรลาออกไปให้หมด <laughs> โอ้ หรืออีกคอมเมนต์บอกว่าสโมสรอาชีพแท้ๆแต่มาตายเพราะเรื่องงี่เง่าแบบนี้โดนปรับแพ้เวียดนามควรรับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับพูดถึงสมาคมเนาะ อีกกลุ่มเนี่ยก็มองถึงความล้มเหลวของระบบฟุตบอลอาชีพของเวียดนามนะครับก็มีการคอมเมนต์ว่าลีกกะลามากตามที่อื่นก็ไม่ทันยังจะมาโดนปรับแพ้เกี่ยวกับเรื่องแบบนี้ รีคอมเมนต์ว่าฟุตบอลถ้วยระดับทวีปแต่จัดการแข่งขันเหมือนอบต. โอ้โหเรียกว่าคอมเมนต์โดนใจมากนะครับอยู่คอมเมนต์บอกทำไมฟุตบอลเวียดนามชอบทำตัวให้เขาหัวเราะเยาะอยู่เรื่อยเลยนะครับหรือบางคอมเมนต์ว่าลีกกะลาแบบนี้ยุบทีมไปเลยก็ดีนะครับแต่ก็มีกลุ่มที่มาให้กำลังใจเหมือนกันแพ้ก็คือแพ้เริ่มกันใหม่อะไรทำนองนี้นะแล้วก็มีกลุ่มที่ตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับ AFC ว่าเป็นเพราะ VFF หรือเปล่าเพราะว่า AFC เนี่ยนะก็กำลังมีประเด็นกับทางเวียดนามอยู่กรณีทีมชาติเวียดนามกับมาเลในการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือกนั่นเองนะครับหรือบางคอมเมนต์ก็บอกว่า AFC เนี่ยเป็นคนมาเลไงก็เลยลำเอียงจะมาปรับแพ้เวียดนามนะครับแล้วก็เรียกว่ามั่วซั่วตัวเหลงกันไปหมดคือต้องบอกแบบนี้นี่มันคือความผิดพลาดจริงๆของสโมสรกงอันฮานอยและคาดกันว่าพวกเขาจะโดนปรับแพ้นะแต่เดี๋ยวก่อนอย่าลืมนะครับกงอันฮานอยยังไม่ตกรอบนะยืนยัน confirm ตรงนี้ยังไม่ตกรอบพวกเขายังมีโอกาสเข้ารอบเพราะยังเหลืออีกหนึ่งเกมที่จะมาเล่นในบ้านของเทมปิเนสโรเวอร์นะครับซึ่งอาจจะมีผลการแข่งขันที่แตกต่างก็ได้เผื่อเวียดนามยิงคืนที 5-6 ลูกอย่างเงี้ยนะแต่รอดูการตัดสินของ AFC ก่อนว่าจะว่าเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงซึ่ง AFC ต้องตัดสินอย่างเร่งด่วนอยู่แล้วเพราะว่าเดี๋ยว อีกเกมนึงจะแข่งขัน ในเร็วๆนี้นั่นเองคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับข่าวนี้เรียกว่าสะเทือนสะท้านกันวงการกันแบบสุดๆนะให้ผมมองนะอันนี้เวียดนามพลาดจริงนะครับแล้วพลาดแบบมหันต์พลาดเองด้วยนะครับไปโทษใครไม่ได้หรอกต้องโทษการจัดการซึ่งมันเกิดขึ้นได้นะขนาดสโมสร ระดับเจลีกยังเคยพลาดนะครับก็ไม่แปลกใจหรอกที่สโมสรระดับเวียดนามจะพลาดเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่มันก็เป็นเรื่องที่น่าเจ็บใจไงเพราะว่าเอาตรงตอนนี้เนี่ยเวียดนามเนี่ยกำลังห้าวเลยในฟุตบอลถ้วยระดับเอเชียแต่พอเจอปัญหานี้เข้าไปก็ทำให้ทุกอย่างมันหยุดสงักแล้วก็สตันไปนั่นเองนะครับ จากเรื่องราวโอลวนโอลเวงของวงการฟุตบอลเวียดนามครับขยับมาพูดถึงกรณีของวงการฟุตบอลไทยกันหน่อยผมคิดว่าสัปดาห์นี้เป็นอีกหนึ่งสัปดาห์ที่คนดูฟุตบอลไทยแล้วรู้สึกและก็สัมผัสได้นะว่า มันเป็นสัปดาห์แห่งความสุขของแฟนฟุตบอลทีมชาติไทยซึ่งหาได้ยากนะตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่แล้วลากยาวมาถึงทุกวันนี้เนี่ยนะครับข่าวเกี่ยวกับทีมชาติไทยเนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่า หาความสุขได้น้อยมากนะครับแต่ว่ามันก็มีข่าวดีนะครับอย่างเช่น กรณีล่าสุดที่กลายเป็นประเด็นฮือฮาก็คือ ลูกโซ่นิโคลัสมิเคลสันนะครับมีการประเดิมประตูแรกให้กับต้นสังกัดอย่างสโมสรเอเวสแบกในลีกบุนเดสลีกา2เยอรมันเป็นที่เรียบร้อยนะครับโดยการประเดิมประตูดังกล่าวเกิดขึ้นในเกมที่เอเวสแบกนะครับบุกไปเอาชนะดินาโมเดสเดน2-1ครับโดยนิโก้เนี่ยนะครับจัดการยิง1ประตูในเกมดังกล่าวซึ่งเป็นประตูแรกในสีเสื้อของเอเวสแบกแล้วก็เป็นประตูแรกในการแข่งขันลีกอาชีพของเยอรมันด้วยนะครับทำให้เจ้าตัวเนี่ยทำผลงานณปัจจุบันกับต้นสังกัดนะครับลงสนาม17นัดยิง1แอสซิสต์2สัญญาณดีมากแข้งไทยทำประตูแบบนี้นะครับนิโก้นี่ถือว่าเป็นหนึ่งในแข้งไทยที่เรียกได้ว่าพาตัวเองไปพิสูจน์ความสามารถนะในลีกที่มันมีการแข่งขันที่เข้มข้นแล้วก็มีความท้าทายสูงอ่ะแล้วก็ค่อยๆยกระดับตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆซึ่งมันเป็นผลดีกับทีมชาติไทยนะเพราะว่าอย่างที่บอกเดี๋ยวทีมชาติไทยชุดใหญ่เราจะกลับมารวมตัวกันในช่วงเดือนมีนาคมเพื่อทำภารกิจ ไปเล่นฟุตบอลเอเชียนคัพรอบสุดท้ายให้ได้คือต้องวัดกับเติร์กเมนิสถานซึ่งต้องชนะสถานเดียวเท่านั้นและไม่ใช่เพียงแค่ นิโก้เท่านั้นนะครับแฟนฟุตบอล J2 หรือ J League ญี่ปุ่นเนี่ยก็ได้เห็นลีลาของสุภโชคสารชาตินะครับดาวเตะทีมชาติไทยที่ก็ประเดิมประตูแรกนะครับในเกมแรกของเจ้าตัวนะคือจริงๆเนี่ย ซัปโปโรออกสตาร์ทเกมแรกไปแล้วแต่เกมนัดที่2เนี่ยนะครับที่เจอกับทางโอมิยะอาดิยาเนี่ยนะครับสุภโชคสารชาติยิงนะแต่ว่าน่าเสียดายที่มาเสียประตูช่วงท้ายเกมแล้วก็โดนแซงไป 3-2 แต่ฟอร์มของสุภโชคดีมากอันนี้ต้องยอมรับถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีแบบสุดๆไปเลยทีเดียวเท่านั้นไม่พอครับคุณผู้ชมอีกหนึ่งคนที่จะไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือน้องชายของสุภโชคสารชาติครับ อย่างทางด้านของสุพนัทเหมือนตาผมพูดได้เลยนะสุพนัทฟอร์มชั่วโมงนี้โคตรโหดโคตรสู้กระดูบินนะครับคือเกม AFC Champions League Elite เนี่ยจริงๆต้องมีชื่อเจ้าตัวทำประตูนะถ้าไม่โดนจับล้ำหน้าไปก่อนนะครับฟอร์มกำลังมาแล้วเล่นเข้าขากับเกียเม่บิโซลี่เกมล่าสุดในการแข่งขันบิ๊กแมตช์ไทยลีกระหว่าง BG กับบุรีรัมย์ซึ่ง BG เนี่ยแพ้บุรีรัมย์ไปถึง3-1สุพนัทกลับมาร้อนแรงแบบโคตรๆนะครับมีส่วนร่วมกับประตูไม่ว่าจะเป็นจังหวะเปิดให้บิโซลี่มงทำประตูหรือแม้กระทั่งเจ้าตัวมงทำประตูเองผมไปดูถึงขอบสนามผมพูดได้เลยว่าตอนนี้เนี่ย สุพนัทเหมือนตากลับมาอยู่ในสภาพร่างกายที่ฟิตสมบูรณ์เหมือนเดิมนี่คือไพ่ตายไพ่หลักนะครับตัววัดตัวชี้ชะตาเลยแล้วก็ข่าวดีหนึ่งอย่างก็คือการกลับมา ของเจ้าอามสุภชัยใจเด็ดนะครับที่กลับมาปุ๊บก็ยิงประตูได้เลยมองจากภาพรวมนะครับแข้งเหล่านี้ถือว่าเป็นความหวังของทีมชาติไทยของเราแบบเต็มๆนะนิโคลัสมิเคลสันที่ยิงในลีกต่างแดนลีกยุโรปอย่างลีกรองของเยอรมันสุภโชคสารชาติที่ประเดิมยิงใน J2 ฤดูกาลนี้ไปแล้วนะครับหรือแม้กระทั่ง2แข้งไทยอย่างสุพนัทเหมือนตาแล้วก็สุภชัยใจเด็ดที่ก็ทำประตูได้ งานนี้นะครับเป็นความหวังของทีมชาติไทยเดี๋ยวมาจับตามองกันเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเชื่อว่านะครับทีมงานของแอนโทนีฮัสซันเนี่ยน่าจะเก็บข้อมูลฟอร์มการเล่นของนักเตะกลุ่มนี้แหละเพราะยังไงเป็นตัวหลักอย่างแน่นอนนี่ยังไม่นับรวมชนาธิปรุ่นพี่อย่างธีราทรก็ฟอร์มดีนะลงมาก็มีผลกับบุรีรัมย์เยอะมากๆเลยมาดูการแบบยาวๆว่าจะเป็นอย่างไรนะครับคุณผู้ชมครับและนี่ก็คือเรื่องราวของพี่น้องบอลไทยประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ